ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ ตอนที่ 20 อารมณ์ที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ก็คือความกลัว ความกลัวที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ก็คือความไม่รู้มนุษย์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอเพราะว่าอ่อนแอจึงได้ต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มแม้ในโลกที่โหดร้ายที่ทุกอย่างสามารถฆ่าคนได้ง่ายๆ เพียงแค่กระพริบนี้จำนวนก็จะไม่ใช่ปัจจัยหลักก็ตามแต่ว่ามนุษย์ก็ยังคงเลือกที่จะอยู่กันอยู่เป็นกลุ่มเช่นเคยตามสัญชาตญาณของความอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตที่จะมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดขึ้นการดำรงอยู่และตายลงวัฏจักรแห่งชีวิต จะดำรงอยู่ตราบใดที่ดวงวิญญาณนั้นก็ยังไม่แหลกสลายในโลกแห่งนี้ดวงวิญญาณก็คือสิ่งที่จะต้องรักษาเอาไว้จนตัวตายความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณก็จะหนักหนาสาหัสและฝังลึกเข้าไปในจิตวิญญาณความเจ็บปวดแค่เสี้ยวเดียวก็ยังยากเกินกว่าที่จะทนทาน ถ้าดวงวิญญาณแหลกสลายไปแล้ววัจนะแห่งโลกก็จะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของคนผู้นั้นอีกต่อไปแต่ว่ามีอยู่บางตัวตนเท่านั้นที่จะเป็นข้อยกเว้นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตัวตนที่สามารถยังคงอยู่อย่างหนาแน่นและกำเนิดขึ้นมาใหม่ได้แม้ว่าดวงวิญญาณของพวกเขาจะถูกทำลายไปแล้วก็ตามสิ่งมีชีวิตที่น่าอิจฉาเหล่านั้นมีเพียงแค่4เผ่าพันธุ์ซึ่งแต่ละเผ่าพันธุ์จะมีพื้นที่พิเศษที่พวกเขาสามารถอยู่ได้เป็นมิติที่แยกตัวออกมาจากโลกแห่งวัตถุ หากว่าพวกเขาต้องการที่จะปรากฏตัวออกมาพวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีร่างเนื้อเสียก่อนเผ่าพันธุ์แรกที่เป็นจุดสูงสุดของโลกใบนี้ที่ทุกคนต่างก็หวาดกลัวมังกรที่แท้จริงมังกรที่แท้จริงนั้นมีเพียงแค่4ตนเท่านั้นบนโลกใบนี้แม้แต่ในสิ่งมีชีวิตแบบจิตด้วยกันพวกเขาก็ยังเหนือกว่าด้วยความสามารถในการสร้างร่างเนื้อใช้งานเองที่ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดที่ทำได้ ต่อมาก็คือเผ่าทูตสวรรค์พวกเขาคือเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งสวรรค์ที่ถูกปกป้องโดยยักษ์ที่แท้จริง เทวทูตก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อเหล่าเทวทูตแห่งจุดเริ่มต้นทั้ง7ตนคิดจะสร้างผู้ติดตามของตนเองผู้นำของฝั่งทูตสวรรค์ก็คือดีโนนั่นคือตำแหน่งที่เวลดานาวาได้แต่งตั้งให้กับเขาจิตวิญญาณหรือว่าภูตที่มีร่างกายเหนือก็จะอาศัยอยู่ในที่ทำนักแห่งจิตวิญญาณ สถานที่ที่แยกตัวออกมาเป็นพิเศษที่ราชินีแห่งจิตวิญญาณได้สร้างขึ้นมาเองและสุดท้ายก็ปีศาจเผ่าพันธุ์ปีศาจเองก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยอยู่ในโลกแห่งปีศาจเหมือนกันแต่ว่าปีศาจนั้นก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่โหดเหี้ยมมักจะต่อสู้กันเองเรื่อยมาภายในโลกแห่งนั้นเพราะว่าต่อให้ตายก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อยู่ดีหากจะพูดถึงปีศาจที่น่าเกรงขามและน่าหวาดกลัวที่สุดในดินแดนฝั่งตะวันตกก็คงจะเป็นจอมมารกีคิมสันหรือว่ารูทสีแดงแห่งจุดเริ่มต้น ผู้ที่แผ่ขยายความตายไปจนถึงดินแดนตะวันออกจนได้รับสัญญานามมาว่ากีจากเสียงกรีดร้องมากมายของมนุษย์ แต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งของดินแดนมนุษย์อาณานิคมของมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงที่สุดในโลกแห่งนี้จักรวรรดิฝั่งตะวันออกดินแดนแห่งนี้ก็มีจุดที่เชื่อมต่อกับประตูนรกอยู่หลายจุดแต่ว่าจุดที่มีการเฝ้าระวังที่สุดก็คือจุดชายฝั่งของทวีปปีศาจผมสีขาวราวกับว่าเป็นหิมะแรกของฤดูในตาสีแดงเลือดนกกับริมฝีปากที่เป็นสีเดียวกันความโหดเหี้ยมอำมหิตที่มากกว่าปีศาจทั่วไป หากว่าสีขาวแห่งจุดเริ่มต้นบางได้ปรากฏตัวขึ้นมานั้นก็หมายถึงความตายนับไม่ถ้วน เมื่อ10 ปีก่อนก็คือครั้งล่าสุดที่เธอได้ปรากฏตัวออกมา มนุษย์ต่างก็ล้มตายกันไปหลายร้อยคนหรือว่าหลายพันคน เลือดของผู้เคราะห์ร้ายได้อาบไปทั่วลานประหาร ดวงวิญญาณของผู้อับโชคถูกหยิบเข้าไปในปากอันอวบอิ่มดวงแล้วดวงเล่ากัดกินกระทั่งจิตวิญญาณนั่นคือสิ่งที่พวกปีศาจส่วนใหญ่จะทำกัน เหตุการณ์ที่กลายเป็นภาพแทนของความหวาดกลัวถูกขนานนามในภายหลังว่าเป็นเหตุการณ์ความไม่สงบณริมทะเลสาบสีชาติและทำให้การมีอยู่ของจุดเริ่มต้นกลายเป็นสิ่งที่อันตรายต่อโลกใบนี้มาก และจากที่ริมุรุปราบออดิซัตเตอร์ได้แล้วเขาจึงได้มายืนอยู่ที่ตรงหน้าผาที่มองเห็นสนามรบได้อย่างชัดเจนศพมากมายของเหล่าออร์คที่เป็นศัตรูเรียงรายกันอยู่ในตอนนั้นเบนิโมโรได้พูดขึ้นมาว่าท่านริมุรุครับ เบนิโมโรและโอนิตนอื่นๆได้เดินเข้ามาหาริโมรุตัวของริโมรุเองก็คิดว่ามันคือการจากลายังไงซะตัวของเขาก็สัญญาไปแล้วว่า จบศึกกับออร์คพวกเขาจะเป็นอิสระแม้ว่าจะน่าเศร้าแต่ริโมรุก็ต้องทำตามสัญญา ริโมรุได้หันกลับมาที่พวกเขาแล้วได้ส่งรอยยิ้มให้ในตอนนั้นเบนิโมรุก็พูดว่าท่านริโมรุครับจริงอยู่ที่พวกเราได้บอกว่า เมื่อจบสงครามกับพวกออร์คเสร็จแล้วพวกเราจะแยกตัวออกมาแต่ว่าหากว่าท่านกรุณาแล้วก็เบนิโมโรได้พูดค้างเอาไว้เช่นนั้นก่อนที่โอนี้ทั้งสี่จะคุกเข่าลงเบื้องหน้าของริโมรุทำเอาริโมรุก็ตกใจอยู่เล็กน้อยแต่ว่าประโยคต่อไปก็ทำให้ริโมรุตกใจกว่าเมื่อตะกี้นี้เสียอีก หากว่าท่านริโมรุกรุณาแล้วก็ได้โปรดรับความภักดีของพวกเราเถอะครับพวกเราขอถวายความจงรักภักดีให้แก่ท่านครับจะรับใช้ท่านต่อไปครับ เบนิโมโรได้กล่าวจบแล้วก็โน้มศีรษะลงมาแล้วก็คาดหวังในคำตอบของริโมรุไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องปฏิเสธริโมรุจึงได้รับมาทั้งหมดโดยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรริโมรุไว้ใจในความภักดีและความแข็งแกร่งของพวกเขา และริโมรุจึงได้พูดออกมาว่าเบนิโมรุนายคิดว่ากำลังรบของพวกเราเป็นยังไงบ้างเมื่อริโมรุได้ถามแบบนั้นเบนิโมรุก็ตอบว่าครับในความคิดเห็นของข้ากองทัพของพวกเราก็มีมากพอตัวอยู่ก็จริงแต่จำนวนก็จะไร้ประโยชน์เพราะว่าตัวชี้ชะตาที่แท้จริงก็คือความสามารถของรายบุคคลครับ เบนิโมรุแม้ว่าเขาจะโดนถามไปแบบกระทันหันแต่ก็สามารถตอบคำถามออกมาได้อย่างลื่นไหลเขาก็อาจจะคิดเรื่องนี้มานานแล้วก็เป็นได้ แต่ว่าไม่มีจังหวะที่จะให้พูดออกมา และริมุรุจะได้พูดกับเขาอีกว่านายกำลังหมายถึงเราควรจะเพิ่มคนเก่งๆใช่ไหม หลังจากได้ฟังคำถามต่อไปของริมุรุเบนิมุรุก็ตอบว่าใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกคนที่มีอยู่แล้วหรือให้ก้าวข้ามความสามารถของตนเองหรือว่าจะหาสมาชิกใหม่ที่ไว้ใจได้เข้ามาร่วมก็ได้นะครับ เบนิมาโรได้พูดแบบนั้นทำให้ริมุรุรู้สึกประทับใจตัวของเบนิมาโรก็ดูราวกับว่าจะมีความชำนาญในด้านของทรัพยากรบุคคลทางการทหารเป็นอย่างมากนอกจากนั้นในตอนนี้เขาก็ยังคงดูสุขุมยิ่งขึ้นมากกว่าตอนที่เจอกันในตอนแรกเสียอีก และริมุรุจะได้บ่นออกมาว่าสมาชิกใหม่สินะเอาเป็นปีศาจสัก10 ตนก็คงจะพอหลังจากได้ฟังแบบนั้นแล้วชิออนก็พูดออกมาว่าปีศาจที่ว่าเนี่ยคือแบบดีอาโบหรือเปล่าคะ ริมุรุเขาได้พึมพำออกมาทำให้ตัวของชิออนนั้นก็สงสัยและได้ตั้งคำถามขึ้นมาริมุรุก็ตอบว่าไม่หรอกดีอาโบเขาไม่ใช่ปีศาจธรรมดาธรรมดานะตัวตนแบบหมอนั่นนะไม่ได้ปรากฏตัวออกมากันง่ายๆสักหน่อยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีกันแบบสุดกู่กันเลยแหละ ริมุรุเขาได้ตอบคำถามไปเช่นนั้นและก่อนที่จะเริ่มทำการสร้างวงแหวนเวทมนต์อัญเชิญขึ้นมาและเป้าหมายก็คือปีศาจในระดับ Archdemon ประมาณ30 ตนหรือก็อาจอย่างน้อยก็เป็น Greater Demon สัก50 ตนริมุรุเขาได้ใช้ร่างกายของเหล่าออร์คที่ล้มตายเรียงรายกันอยู่เพื่อได้สร้างร่างเนื้อขึ้นมาใหม่ให้แก่ปีศาจพร้อมกับใช้วิญญาณ 350,000 ดวงของพวกออร์คที่ถูกสังหารไปเพื่อเปิดประตูเชื่อมต่อโลกและนรกขึ้นมา เป็นทางเดินที่นำปีศาจมาสู่โลกแห่งวัตถุริมุรุได้ทำการผสมผสานผงทองลงไปด้วยเพื่อให้เหล่าปีศาจที่จะออกมานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในเสี้ยววินาทีนั้นก็ได้มีเสียงของผู้หญิงดังขึ้นมาฮือฮือเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกได้ดังออกมาจากใจกลางของสนามพลังแกนเวทมนต์ที่คลุ้มคลั่งนั่นแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายก็เป็นตัวตนชั้นสูงที่แข็งแกร่งพอที่จะสนุกสนานไปกับกระแสแกนเวทมนต์ที่ฉีกร่างกายของมนุษย์มารชั้นสูงออกเป็นชิ้นๆได้ในวินาทีเดียวเลยแบบนี้ หญิงสาวผู้มีเรือนผมสีขาวราวกับหิมะ ดวงตาและริมฝีปากสีแดงเลือดนกแต่งกายชุดที่ดูหรูหรา เธอยืนอยู่ท่ามกลางจุดที่เคยเป็นสนามรบด้วยท่าทีที่หยิ่งยโส พลังของเธอในตอนนี้ก็พอๆหรืออาจจะมากกว่าดีอาโบเสียอีกดวงตาสีแดงของเธอได้กวาดไปทั่วบริเวณพื้นที่ว่างเปล่าที่มีเพียงแค่ชุดเกราะที่ไร้ผู้สวมใส่เรียงรายกันอยู่สายตาของเธอก็ไปจบอยู่ที่เด็กสาวตัวเล็กๆที่ดูภายนอกแล้วจะโตกว่าเพื่อนของเธออยู่นิดหน่อยในตอนนั้นหญิงสาวได้พูดออกมาว่าเจ้าคือคนที่อัญเชิญข้าออกมาสินะเจ้าขามือเรียวๆของเธอได้ชี้ไปที่ริมุรุแม้จะพูดด้วยคำพูดที่ดูเหมือนกับว่าจะโสภาพแต่ว่าน้ำเสียงของเธอนั้นก็เย็นชาและโหดร้ายการโดนสาวสวยพูดแบบนี้ใส่ริมุรุก็รู้สึกเหมือนกับว่าโดนมีดมาปักที่อกแต่ว่านั่นมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญริมุรุได้เผลอหลุดปากพูดออกมาว่าบัง หลังจากได้ฟังคำพูดของริมุรุหญิงสาวผมสีเงินได้พูดออกมาว่าโฮ่โฮ่รู้จักข้าด้วยอย่างนั้นเหรอเจ้าขางั้นก็คงจะง่ายขึ้นมามากจะให้ข้าไปจัดการใครกันละเจ้าขาส่วนราคานั่นก็คือดวงวิญญาณของเจ้าเองพอได้ฟังคำถามของหญิงสาวที่อยู่เบื้องหน้าริมุรุก็ตอบว่าไม่ฉันไม่ต้องการที่จะฆ่าใครหรอกนะฉันก็แค่ต้องการลูกน้องเพิ่มแต่ไม่นึกเลยว่าสีขาวแห่งจุดเริ่มต้นจะตอบรับมาด้วยตนเอง พอได้ยินริมุรุตอบกลับมาแบบนั้นหญิงสาวเองก็ได้หัวเราะออกมาเบาๆอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพูดต่อฮึมฮึได้รับทั้งร่างเนื้อแล้วไหนจะดวงวิญญาณอีกต้อง 350,000 ดวงให้กินเล่นๆอีกแบบนี้มันก็เชื้อเชิญกันแบบเห็นๆเลยไม่ใช่เรื่องไงเจ้าขา หลังจากได้ยินแบบนั้นริมุรุก็ได้เดินเข้าไปประจันหน้าอยู่กับบังในระดับสายตาเดียวกันดวงตาของเธอนั้นก็แฝงไปด้วยความโหดร้ายที่หาได้ยากแม้แต่ในหมู่ของปีศาจถ้าจะต้องต่อสู้กับเธอขึ้นมาจริงๆแล้วก็ริมุรุมั่นใจว่าตนเองนั้นเหนือกว่าแต่ในสถานที่รอบๆแห่งนี้และคนที่อยู่แถวๆนี้ก็คงจะโดนลูกหลงไปด้วย ในขณะนั้นบางก็ได้พูดออกมาว่า เพื่อเป็นการขอบคุณจะยอมเป็นพลังให้สักพักหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าถ้าเป็นคนที่น่าเบื่อข้าจะฆ่าทิ้งแน่ๆ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็ตอบว่า เธอคิดว่าเจ้าชนะฉันได้เรื่องไงพอได้ฟังคำถามของริมุรุบางก็ตอบว่าไม่ลองก็ไม่รู้สินะเจ้าขา หลังจากนั้นริมุรุกับบางก็ได้ปลดปล่อยออร่าแห่งจิตคุกคามออกมาในปริมาณที่เท่าๆกันได้สร้างบรรยากาศกดดันให้กับคนที่เฝ้ามองดูอยู่เป็นอย่างมากและในขณะเดียวกันตัวของบางเองก็ตกใจที่อีกฝ่ายหนึ่งก็มีพลังพอๆกับตนเองได้ความตระหนักรู้ที่เธอมีก็คือจุดเริ่มต้นนั้นแข็งแกร่งที่สุดและไม่มีสิ่งใดแข็งแกร่งไปกว่าพวกเขาได้ ว่าไปแล้วแม้แต่พวกที่เสมอกับเธอก็ยังหาได้ยากเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าของเธอกลับปลดปล่อยพลังที่สูสีกับเธอเหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยในตอนนั้นบางได้พูดออกมาว่าน่าสนใจยิ่งนักเจ้าค่ะบางได้เผยรอยยิ้มที่ดูงดงามและดูน่าหลงไหลออกมาเมื่อได้คิดว่าชีวิตที่แสนจะน่าเบื่อถล่มประเทศของมนุษย์และทรมานปีศาจไปวันๆมันจะหายไปสักพัก จะยอมเป็นพลังให้แบบจริงๆจังๆให้สักพักหนึ่งก็ได้บางก็ได้คิดแบบนั้นในตอนแรกเธอก็คิดว่าจะทำตามคำสั่งของอีกฝ่ายหนึ่งแบบผ่านๆแต่ถ้าน่าสนใจแบบนี้เห็นทีจะต้องลองดูสักหน่อยแล้วว่ามีลูกเล่นอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า และในขณะนั้นริมุรุก็ได้หันหลังและกำลังจะเดินกลับไปหาพวกเบนิมาโลแต่ว่าเขาเองก็ต้องชะงัน และได้หยุดเดินก่อนที่เขาจะหันกลับมาพูดประโยคที่คาดไม่ถึงให้แก่บังได้ฟัง เธออยากได้ชื่อหรือเปล่า นั่นคือคำถามของริมุรุริมุรุได้ถามไปเช่นนั้นด้วยใบหน้าที่เหมือนกับว่าคำถามของเขานั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย เหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติที่ใครๆเขาก็ทำได้ แต่ว่าสำหรับเธอแล้วมันไม่ใช่ การตั้งชื่อให้กับจุดเริ่มต้น แม้แต่พวกจอมมารก็ยังไม่กล้าที่จะลองทำเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ามนุษย์มารที่อยู่ตรงหน้าของเธอกลับพูดออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย หากเป็นมนุษย์มารทั่วไปเสนอมาแบบนี้ เธอก็คงจะตัดหัวพวกนั้นออกมาแล้วก็เสียบประจานไปแล้ว เธอไม่ใช่พวกใจง่ายที่จะยอมให้ใครต่อใครตั้งชื่อให้กับเธอก็ได้ ปีศาจระดับสูงระดับเธอนั้นก็จะเลือกเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่เพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นตลอดไป แม้แต่จุดสิ้นสุดของเวลาก็ไม่สามารถทำให้ความภักดีที่มีต่อเจ้านายที่เลือกเอาไว้ดีแล้วจางหายไปได้ หากว่าเพื่อเจ้านายต่อให้สิ่งที่รออยู่จะเป็นชีวิตหรือว่าความตายก็จะอ้าแขนรับคำสั่งด้วยรอยยิ้ม และแน่นอนว่าตัวของสีขาวแห่งจุดเริ่มต้นนั้นก็ยังไม่ได้เรียกเจ้านายของตนเองเลย ตลอดหลายพันหลายหมื่นปีที่ผ่านมา เกณฑ์ผ่านของเธอนั้นโหดหิน เธอต้องการที่จะยอมรับใช้เพียงแค่เจ้านาย ผู้ที่สักวันหนึ่งที่จะยืนอยู่เหนือทุกสิ่ง และจะต้องเป็นคนที่เธอถูกชะตาด้วยเท่านั้น เธอถูกใจมนุษย์อยู่ 2-3 คน แต่ว่าคนเหล่านั้นก็กลับไม่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะเธอได้ในการต่อสู้ และไม่สามารถมอบชื่อให้แก่เธอได้ แกนเวทมนต์ของพวกเขานั้นน้อยเกินไป เทียบไม่ได้กับปริมาณที่บางต้องการ และพวกเขาเองก็ตายลงจากความพยายามนั้น แต่ถึงอย่างนั้นบางเองก็เคยพ่ายแพ้ให้กับรูทจุดเริ่มต้นแห่งสีแดงที่เป็นคนในรุ่นเดียวกันกับเธอ ฝ่ายนั้นก็แข็งแกร่งพอที่จะล้มเธอได้ และพยายามที่จะชักชวนให้เธอไปรับใช้เขา แต่ว่าเธอเองก็ไม่ถูกใจอีกฝ่าย ดังนั้นจึงได้ปฏิเสธหัวชนฝาด้วยทุกวิธีทาง แต่ว่าในตอนนี้มนุษย์มารผมสีฟ้าอมเงินที่อยู่เบื้องหน้าของเธอ พลังที่มีก็มากพอๆกับเธอ ในตอนนี้คนคนนั้นได้เสนอว่าจะตั้งชื่อให้กับเธอ น่าสนใจ ไม่ว่ายังไงนี่มันก็น่าสนใจมาก และเธอได้พูดออกมาว่า ฮือฮือหากว่าเจ้าคิดว่าสามารถมอบชื่อให้แก่เราได้แล้วล่ะก็ จงทำมันเลยเสียสิเราถูกใจในความมั่นใจอันเปี่ยมล้นนั่นเหลือเกิน หากว่าเจ้าสามารถมอบชื่อให้กับเราได้สำเร็จ และยังคงมีชีวิตรอดมาได้ ข้าผู้นี้ขอสาบานว่าจะมอบความจงรักภักดีทั้งหมดให้ ข้อเสนอนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ บางได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มที่จะว่าดูจริงใจ เธอคาดหวังในตัวของริมุรุก็จริง แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าริมุรุนั้นจะสามารถทำได้จริงๆ ยังไงซะ เธอเป็นถึงตัวตนที่น่าหวาดกลัวของโลก 1 ใน 7ของปีศาจแห่งจุดเริ่มต้น ผู้ให้กำเนิดเหล่าปีศาจนับไม่ถ้วน และริมุรุเองก็ได้ยิ้มออกมาเมื่อเขาได้ยินข้อเสนอนั้นสำหรับริมุรุแล้วมันคือการลงทุนที่ไร้ความเสี่ยง ได้รับความภักดีอย่างจริงใจจากอีกฝ่ายหนึ่ง และได้อีกฝ่ายมาเป็นกองกำลังของหมู่บ้าน คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มอีก และปีศาจหากว่าได้เรียกเจ้านายของตนเองแล้วก็จะไม่มีวันหักหลังเด็ดขาด ตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คงจะเป็นเจ้าดีอาโบนั่นแหละริมุรุก็ได้เริ่มคิดชื่อให้กับเธอ ชื่อของดีอาโบที่เขาตั้งให้เป็นนั้น นอกจากจะหมายถึงปีศาจแบบตรงตัวแล้วก็ยังเป็นการเปรียบเทียบดีอาโบให้เป็นเหมือนกับรถซูเปอร์คาร์ แลมโบกินีดีอาโบอีกด้วย งั้นบางเองก็ควรจะอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน ตั้งชื่อให้ตามชื่อรถหรูๆก็แล้วกันนะ เทสทาราซ่าเป็นยังไงบ้าง พอได้ฟังเช่นนั้นหญิงสาวก็ได้ทวนคำพูดของริมุรุเทสทาราซ่าหญิงสาวผู้ได้รับนามใหม่ได้ทบทวนชื่อของตนเองอีกครั้ง หลังจากได้ยินคำนั้นเธอได้ก้มหน้าก้มตาพึมพำอะไรบางอย่างทำให้ริมุรุไม่อาจคาดการณ์ความคิดของเธอได้เลย หรือว่าบางทีแล้วเธอเองก็อาจจะไม่ชอบ แต่ว่าริมุรุก็ไม่รู้ว่าความจริงแล้วสาเหตุที่เทสทาราซ่าได้ก้มหน้าต่ำลง เพราะว่าในขณะนี้ภายในหน้าอกของเธอหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเสียเลย ใบหน้าสีขาวนวลของเธอถูกแต่งแต้มไปด้วยริ้วสีแดงสด เธอเองก็รู้สึกอับอายและประหม่าเป็นอย่างมากเมื่ออยู่ต่อหน้าบุคคลผู้นี้ เจ้านี่ไม่สิท่านผู้นี้ ท่านผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ทำไมตัวของเธอกลับไม่เคยได้รับรู้มาก่อน หรือว่าจะเป็นตัวตนที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ที่เกิดขึ้นมาได้ไม่นาน แต่ว่าตัวตนที่เธอกำเนิดขึ้นมาได้ไม่นาน หากว่าไม่ได้โชคดีจริงๆก็คงจะไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ เทสทาราซาก็ได้ระแวงตัวริมุรุอยู่ภายในใจ แต่ว่าเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นความหวาดกลัวที่เธอมีกลับกลายเป็นความเลื่อมใส ตัวตนสมบูรณ์แบบที่สูงส่งทั้งปัญญาและพลัง จนจุดเริ่มต้นอย่างเธอเองก็มัวหมองไปเลยเมื่อเปรียบเทียบกันกำลังยืนยิ้มให้เธออยู่ณเบื้องหน้าอย่างเป็นกันเอง ในตอนนั้นเธอได้พูดออกมาว่า ตัวข้าผู้ต่ำต้อยจะรับใช้นายท่านผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนามเทสทาราซ่านี้ตราบชั่วฟ้าดินสลายความภักดีของข้าจะรักและความภักดีของข้าจะมอบให้แด่ท่านเพียงผู้เดียว เทสทาราซ่าได้ก้มตัวลง ใบหน้าอันงดงามได้เสยขึ้นไปมองที่ริมุรุแล้วได้พูดออกมา ซึ่งริมุรุเองก็สังเกตเห็นร่องรอยของความเขินอายบนใบหน้าของเธอได้อยู่ มันไม่ใช่แค่นั้น ในตอนที่เธอได้พูดคำสาบานไป มันก็มีบางส่วนที่ฟังดูแปลกๆอยู่เหมือนกันริมุรุจึงได้พูดออกมาว่า ลุกขึ้นเถอะ ฉันชื่อริมุรุจากนี้ไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยล่ะ หลังจากได้ฟังคำกล่าวของริมุรุเทสทาราซ่าก็พูดออกมาว่า ท่านริมุรุช่างเป็นชื่อที่งดงาม เต็มเปี่ยมไปด้วยภูมิปัญญาและพลังอำนาจ เมื่อริมุรุได้นำตัวจบแล้ว เทสทาราซ่าก็ได้พูดตามมา และเธอเองก็ได้พนมมือเอาไว้ที่อกของเธอเหมือนกับว่าจะสวดภาวนาถึงอะไรบางอย่าง แต่ว่าริมุรุนั้นก็กลับรู้สึกจั๊กจี้ขึ้นมาเสียอย่างนั้น อย่างกับว่าเขาเพิ่งจะรับดีอาโบที่สองเข้ามาทำงานให้กับตนเองอะไรอย่างนั้น แต่ว่าเธอก็อยู่ในกฎเดียวกันกับดีอาโบจริงๆ เธอเองในตอนนี้ก็เป็น Demon Priest ขุนนางปีศาจเหมือนกับเจ้าหมอนั่นเป๊ะเลยเฮตราซาได้ยืนขึ้นก่อนที่จะเข้ามาทักทายพวกเบนิมาโลที่ยืนอยู่ด้านหลังแบบสนิทกันเองอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คงจะเป็นเพราะว่าเธอได้สาบานว่าจะจงรักภักดีให้เห็นต่อหน้าต่อตาแล้วนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ริมุรุเขาจึงได้จุดเริ่มต้นมาเป็นข้ารับใช้อีกหนึ่งตน รวมแล้วณตอนนี้ริมุรุก็มีข้ารับใช้แห่งจุดเริ่มต้นอยู่2ตน และ spoil นิดหน่อยในอนาคตแน่นอนว่าอีก2ตนที่เหลือที่เคยเป็นลูกน้องของริมุรุในไทม์ไลน์ของ light novel ก็จะตามมาด้วย แต่ว่าใครจะมาก่อนนั้นก็รอลุ้นนะครับ และมีมานัสปริศนาที่ถือกำเนิดขึ้นมาที่สามารถเอาชนะเวลกินได้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า